ไม่เอาอะไร และก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่าเราเป็นเพียงเศษดินก้อนหนึ่ง ของจักรวาล เราเป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้า ซึ่งมันแตกดับไปเรื่อยนั่นแหละ ธาตุขันธ์น่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ มาสมรวมกัน ขันธ์ทั้งห้าได้แก่รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูป เนี่ยก็หน้าตาแหละคือรูป เวทนาคือความรู้สึกนึกคิด ดีใจเสียใจ ทุกข์สุข สัญญาคือความจำมั่นหมายรู้ สังขารคือสิ่งปรุงแต่ง ทุกสิ่งที่จับต้องได้ เรียกว่าสังขาร วิญญาณเข้าไปยินดีกับสิ่งปรุงแต่ง จิตวิญญาณของเรา มันไม่ได้มีดวงเดียวนะ มันมีเป็นพันดวงอ่ะ แต่จิตที่มันจะไปสูงหรือลงต่ำ มันคือจิตดวงสุดท้ายของคนเรา คือผลกรรมทั้งชีวิต จะไปส่งผลให้จิตดวงสุดท้าย ว่าเราจะไปไหน บางคนเข้าใจผิดๆ เข้าใจว่ามันจบที่จิตสุดท้าย เราจะทำชั่วมาก็ เราไปจบกันที่จิตสุดท้าย ไม่จริงเลย คือผลกรรมทั้งชีวิต จะไปส่งให้ผลจิตสุดท้ายเป็นเช่นใด เราประกอบกรรมดีกรรมชั่วมันไม่ไปไหนกันหรอก มันทดแทนกันไม่ได้ ทำดีทำชั่ว ใครทำกรรมอันใดไว้ ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น จิตเป็นพันดวงมันจะส่งผลในจิตสุดท้ายให้เราจะขึ้นสูงหรือลงต่ำ ดูจิตดูใจตัวเอง ทำชั่วของเราอย่าไปยึดอย่าไปคิดถึงมัน ละมันให้หมด เพราะในสังสารวัฏนี้ ไม่มีใครทำดีอย่างเดียว ไม่มีใครทำชั่วเพียงอย่างเดียว ในตัวคนคนหนึ่งเราจะประกอบกรรมดีกรรมชั่ว ปะปนกันไป มีการกระทบกระทั่ง กันไป เรามารู้จัก ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ เราเห็นหน้าคนนี้เราไม่ชอบใจก็ไม่บังเอิญ ทุกอย่างเราเคยประกอบกรรมดีกรรมชั่วร่วมกันมา เราเคยโดนคนนี้ ปลิ้นตัง ไม่จ่ายตังเบี้ยวตังเรา ก็ไม่บังเอิญ เราเคยทำเขามาก่อนทั้งนั้น เขามาเอาคืน หนี้เงินใช้ด้วยเงิน หนี้ชีวิตใช้ด้วยชีวิต คนเรานี้มันหนีหนี้กรรมไม่พ้นหรอกคนเรา ทุกอย่างมันไม่มีสามารถทนอยู่สภาพเดิมต่อไปนานๆได้ เศษดินก้อนหนึ่งของจักรวาล เห็นไหมคนเราถ้าหากว่าตกมาจากที่สูง คนตกตึกลงมา ก็จุย หน้าตาเป็นยังไงเรายังดูไม่ออกแยกไม่ออกเลย คนตกมาจากเครื่องบิน เห็นไหม จุยกระจาย ไม่รู้ว่าเป็นเพศชายเพศหญิงหน้าตาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ ทุกอย่างมันคืนกลับธรรมชาติหมด ไม่มีอะไรทนสภาพเดิมต่อไปนานๆได้หรอก ชีวิตเรามันเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นท่ามกลาง และก็เสื่อมสลายดับไปในที่สุด บางคนหลงผิดกับการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วหวังคิดว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะรวย หวังคิดว่าปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตจะดีขึ้น ถ้าเราหวังอย่างนั้นมันก็ผิดหลัก เราปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ทางจิตทางใจ ปฏิบัติธรรมเพื่อดับทุกข์ดับภพดับชาติ ดับการเวียนว่ายตายเกิด ออกจากสังสารวัฏ เห็นถึงภัยของวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดเหล่านี้ เบื่อหน่ายกับความทุกข์เหล่านี้ เห็นถึงความทุกข์บนโลกใบนี้ เกิดมาเราปวดท้องไม่มีห้องน้ำให้เราเข้า เราก็เป็นทุกข์ เราปวดฉี่ไม่มีห้องน้ำให้เราฉี่ เราก็ทุกข์ เราพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของซึ่งเป็นที่รัก เราก็ทุกข์ เราไม่สมหวังอะไรเราทุกข์หมด เพราะทุกครั้งที่เราหวัง ความผิดหวังมันก็จะรอเราอยู่ เราอย่าหวังอะไรเลย เพราะเมื่อเราหวังอะความผิดหวังมันรอเราอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ จงมองโลกนี้อย่างผู้ช่ำชองผู้เข้าใจโลกเถิด ทำงานทำอาชีพใดๆทำให้มีความสุขกับอาชีพนั้น อย่าไปคิดว่าเงินที่เขาให้เป็นค่าจ้าง ให้คิดว่าเงินที่เขาให้เป็นค่าใช้สอย ในการดำรงชีวิต คิดว่าเงินเป็นสิ่งที่ให้ความสะดวก แต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากเลย เดี๋ยวเงินเราหายสักยี่สิบบาทสิบบาท เราก็เป็นทุกข์แล้ว ถ้าเรายึดมั่นว่าเป็นของเรา ให้คิดว่า ทุกสิ่งเป็นเพียงของชั่วคราวของโลกใบนี้ เป็นเพียงสมบัติของโลก เป็นเพียงทรัพย์ภายนอก นั่นแหละจิ้งจกทักแล้วว่าจริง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  เป็นสิ่งจอมปลอมเป็นเพียง สิ่งที่มาเพียงชั่วคราวทรัพย์ ภายนอกเป็นสิ่งที่บัณฑิตเขาละวางแล้ว บัณฑิตคือผู้เข้มแข็งในการทำความดี เขาจะละวางแล้วทรัพย์ภายนอกเนี่ย มันไม่สามารถช่วยเราพ้นทุกข์เลย มันช่วยเรามีความสุขแบบทางโลก เราได้ไปชื่นชมยินดีทรัพย์สมบัติ เห็นบ้านเห็นรถเห็นที่ดิน เราก็มีความสุขแบบทางโลก แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยเราพ้นทุกข์ได้เลย บัณฑิตเขาละวางแล้วบัณฑิตเขาเน้นทรัพย์ภายใน คือการบำเพ็ญจิตบำเพ็ญใจ ให้มันสูงขึ้น นั่นนะครับ บัณฑิตคือผู้เข้มแข็งในการทำความดีคนพาลคือผู้อ่อนแอในการทำความดี เพราะทำความดีนั้นมันทำยาก มันต้องอาศัยสติ อาศัยความเพียรอย่างต่อเนื่อง บุคคลที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เรามีโอกาสในการดำรงชีวิตที่ค่อนข้าง เท่าเทียมกัน เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากันหมดทุกคน เรามีชีวิตที่เกิดมา พระอาทิตย์ตรงหัวเราก็คือเที่ยงวัน พระจันทร์ตรงหัวเราก็คือเที่ยงคืน เวียนไปเกิดดับแบบนี้กลางวันกลางคืนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปเรื่อยนั่นแหละ หมุนเวียนเปลี่ยนไปโลกหมุนเป็นวงกลม เราเป็นเพียงเศษดินก้อนหนึ่งของจักรวาล เรามาให้เท่าเทียมกัน เรามาปฏิบัติธรรมต้องพิจารณาให้เห็นธรรมว่าเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่แหละ เราคิดจะทำอะไร เวลายี่สิบชั่วโมงนี่แหละ ต้องพิจารณาให้เห็นธรรมว่าธรรมชาติของคนเราเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องพลัดพราก เป็นเรื่องธรรมดา ทรัพย์ สมบัติ ผลัดกันชม เป็นเรื่องธรรมดา ทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่ควรยึดไม่ควรเกาะให้จิตเศร้าหมองใจ เพราะถ้าเรายึดเราเกาะ คนนู้นเป็นหนี้เราเท่านู้นคนนี้เป็นหนี้เราเท่านี้เราเป็นหนี้เขาเท่านั้น ปวดหัวเดี๋ยวเส้นมันแตกตายเสียก่อน เราอย่าไปยึดอย่าไปเกาะอะไรเลยอย่าไปจดอย่าไปจำอะไรเลย แล้วก็แล้วกันไปสละออกไปให้หมด อโหสิกรรมอโหสิกรรม ให้อภัยทานกันให้หมด ให้อภัยทานถือว่าเป็นทานขั้นสูง รองจากธรรมทาน มากกว่าการให้ทานด้วยกระดาษเสียอีก การที่เราไม่คล้องกรรมอะไรต่อกัน เราลืมให้หมดลบ memory ให้หมดลบความจำให้หมด คนที่จำมาก มีความจำดีมากก็เป็นทุกข์มากไม่ใช่เรื่องดี ไม่ใช่คนนู้นด่าเราเมื่อสิบปีแล้วคนนู้นด่าเราเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เก็บมาจดมาจำมาเป็นทุกข์อยู่ ถ้าอย่างนั้นยากที่จะบรรลุธรรมยากที่จะสำเร็จธรรม คนที่จะสำเร็จธรรมได้ต้องอยู่แบบ ไม่เอาอะไร และก็ไม่เป็นอะไร ไม่ใช่ปฏิบัติธรรม เพราะอยากรวย เพราะอยากให้ชีวิตดีขึ้น ชีวิตอ่ะมันดีขึ้นอยู่แล้วมาปฏิบัติธรรมเนี่ย มันค่อยๆพ้นทุกข์ไปเรื่อยนั่นแหละ ชีวิตก็มันจะอยู่แบบพอมีพอกินแต่ไม่ลำบาก อำนาจของพระธรรมเนี่ย ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม เนี่ยเหมือนเขาวังเนียงแห่งนี้เนี่ย หลวงปู่เอี้ยนไม่ได้มีการทอดกฐินไม่ได้มีการทอดผ้าป่า ไปบรรยายธรรมเมืองนอกมาไม่รู้กี่ประเทศ ไม่เคยไล่ขอตังใคร ทุกอย่างมาจากอำนาจของพระธรรมล้วนๆ เขาวังเนียงแห่งนี้สร้างมาไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน สบายอย่างกับแดนสวรรค์ คนได้มาชมโอ้ได้รู้ว่าที่นี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่บอกว่าที่นี้เป็นที่ของพระอรหันต์เนี่ยที่ผมปฏิบัติอยู่เนี่ย มันเป็นที่ ของพระพุทธเจ้า องค์ก่อนแต่เจ้าชายสิทธัตถะเสียอีก มีแต่จิตของพระอรหันต์มารวมตัวกัน จิตวิญญาณอมตะ วิญญาณที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ มันถือว่าเป็นวิญญาณสั้นๆวิญญาณที่เกิดทางตาเหมือนเราเห็นผู้หญิงสวยๆเนี่ย มันก็เกิดทางตาแต่เราอย่าไปปรุงแต่งสิ อืม เราเกิดผู้หญิงสวยๆแล้วก็เห็นทางตาเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เราก็ดับตรงนั้น มันเป็นวิญญาณสั้นๆ เขาสวยเพราะเขาแต่งเขาศัลยกรรมนู่นศัลยกรรมนี่โลกปัจจุบันนี้เป็นโลกแห่งการศัลยกรรม เป็นโลกจอมปลอม คนที่ติด กับการศัลยกรรมนู่นศัลยกรรมนี่ยิ่งแก่ตัวก็ยิ่งทุกข์ เพราะทุกอย่างมันหนีความชราภาพไปไม่พ้นคนเราเนี่ย มันหนีกฎของไตรลักษณ์ไปไม่พ้นคืออนิจจังทุกขังอนัตตาคือนามรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวตนเลย ทุกอย่างว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ที่แห่งนี้ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ของพระพุทธเจ้าองค์ก่อน เจ้าชายสิทธัตถะเสียอีก เป็นที่ที่การปฏิบัติจะก้าวหน้า สำหรับผู้ที่ปฏิบัติจริง และก็จะได้ผลจริง ทำอะไรทำจริง มักจะสำเร็จจริง ถ้ามาแล้วไม่จริง ก็ไม่เกิดประโยชน์กับการประพฤติ ปฏิบัติ ดูจิตดูใจตัวเองฟุ้งซ่านเรื่องไหนใช้ปัญญาดับเรื่องนั้นเลย การปฏิบัติธรรมไม่ได้มาเพื่อใช้ความคิด ถ้ามาเพื่อใช้ความคิดทุกอย่างผิดหมด จิตก็จะฟุ้งซ่านทั้งคืน เรามาภาวนาคือมาตามดูลมหายใจ ยาวสั้นละเอียด หยาบ ดูรู้เท่าทันอารมณ์ปัจจุบัน และ ปัญญาที่เกิดจากการภาวนาเนี่ยมันจะผุดมาเอง วิจัยเป็นเรื่องๆเลย ต้องมีภูมิธรรมดับ ปัญญาที่ออกจากการภาวนามันจะเป็นปัญญาขั้นสูง เห็นเลยว่าโลกใบนี้เรายึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เลย เรายึดมั่นสิ่งใดเราก็จะเป็นทุกข์สิ่งนั้นเลย มีกรรมอะไรต่อกันกับใครโอ้แล้วก็แล้วกันไป ที่เคยมีกรรมต่อกันกับใคร เคยทะเลาะบาดหมางกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ แล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องไปจดไม่ต้องไปจำ กับเพื่อนฝูงก็แล้วแล้วก็แล้วกันไป ไม่ต้องไปจดไม่ต้องไปจำให้อโหสิกรรม อภัยทานให้กันและกัน เพราะไม่อย่างนั้นจิตเป็นพันพันดวงเนี่ย พอเวลาเราจะตายเราไม่รู้ว่าเราตายวันไหนสมมติเราตายวันนี้แหละ เราจิตไปคิดถึงคำกรรมชั่ว เพียงนิดเดียว จิตเราจะลงต่ำทันที นั่นนะครับผม เขาเลยบอกว่าให้คิดแต่สิ่งดีๆและทุกอย่างก็ จะดีเองทำดีเพื่อดี ไม่ใช่ดีเพื่อหวังดีเพื่อหวังมันเป็นแนวคิดของนักธุรกิจ ดีเพื่อหวังผลประโยชน์ ดีเพื่อดี นั่นแหละครับ ทรัพย์ทางโลกมันเป็นทรัพย์ที่ว่านำมาซึ่งความชื่นอกชื่นใจ มันไม่จีรังมันไม่ยั่งยืน แค่นั้นเอง ให้เราชื่นใจ เราไปดูบ้านเราก็มีความสุขเราไปดูที่ดินเราก็มีความสุขแบบทางโลกแค่นั้นเอง เราไปกินอาหารอร่อยอร่อยแค่ไหน เราก็ถ่ายออกมาเหมือนกันหมด แยกไม่ออกเลย ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันคืออะไรมันคือแกงส้มถ้วยห้าร้อย มันคือหมูสเต็ก จานละสามร้อย มันแยกไม่ออกเลย นั่นไง มันคือไข่เจียวหมูสับถ้วยละร้อย มันก็แยกไม่ออกที่เรากินไป เน่าเหม็นสกปรกเหมือนกันหมด ร่างกายเรามีแต่สิ่งปฏิกูล ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆแหละธรรมะมันอยู่ในกายเราเนี่ยกายยาว หนาคืบของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ผู้อื่นไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลย ไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์ ไม่ได้อยู่ที่สถานที่ไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ไม่ได้อยู่ที่ชายเขา อยู่ที่ตัวเราแหละดูจิตดูใจตัวเราให้ดีและจะเข้าถึงธรรม สายตาของพระพุทธเจ้าเคยเห็นพระพุทธรูปหรือเปล่า สายตาจะทอดลงต่ำ เพราะพระพุทธเจ้าให้เราสำรวจตัวเอง ถ้าเราไปสำรวจผู้อื่นทุกอย่างผิดหมด การนั่งนินทาให้ร้ายผู้อื่นก็เป็นบาปทางวจีกรรมแล้วคำพูด ทุกอย่างผิดหมด เราดูจิตดูใจเจ้าของตัวเองนั่นแหละ เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองนั่นแหละ และเราจะเข้าถึงธรรม และเราจะบรรลุธรรม และเราจะอยู่กับความสงบเย็นสงบเย็น และเราจะมีความสุข แบบว่าไม่เอาอะไร ไม่เป็นอะไร เพราะเราเป็นเพียงเศษดินก้อนหนึ่งของจักรวาล เราเจอปัญหาอะไรชีวิต เราเจอความทุกข์ เราก็จะสู้กับทุกข์ ทุกเรื่องไหน เราก็จะวิจัยเป็นเรื่องเรื่องเลย เพราะว่าเราเป็นเพียงเศษดินก้อนหนึ่งของจักรวาล เราก็จะไม่คิดสั้นฆ่าตัวตาย เพราะว่าไม่ฆ่าตัวตาย เราก็ตายอยู่แล้ว อย่างน้อยๆคนเรา อยู่ไม่เกินร้อยปีหรอก ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วจะดีเอง เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเรา